สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสม.ที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจ ฉายาหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสม.เช่นเคย ตามที่สัญญากันไว้ครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า นางฟ้าอสม.ภาคอีสาน ขอบคุณทุกภาพที่ส่งมาร่วมลงคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ อีสานนั้นคือบ้านเกิดถือกำเนิดช่างประเสริฐนักหนา นับเป็นโชคและชะตาให้เรานั้นนาเกิดมาสร้างบุญ หนุนนำ20 จังหวัด สารพัดทุกจังหวัดมีทุน ทุกภาคส่วนต่างก็เกื้อหนุนช่วยเหลือเจือจุนรวมบุญพัฒนาเพื่อให้อยู่ดีมีสุข บำบัดทุกข์พี่น้องชาวประชา จะภัยแล้งน้ำท่วมนั่นนาโรคระบาดนานายาเสพติดก็มี อยากดีมีจนไม่ท้ออสม.ก็เป็นหนึ่งในภาคี ร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่หนีร่วมสร้างความดีเป็นภาคีเสมอมา อาสาทำงานรับผิดชอบตามระบอบกรอบหน้าที่นั้นนา ขอให้แต่บอกเรามาเหล่านางฟ้าอสม.ขอพลี แรงกายแรงใจมอบให้ หรือแม้ปัจจัยสละให้ก็มี ทั้งสติและปัญญาช่วยชี้สืบสานประเพณีเหล่านี้ก็ทำอุปถัมภ์ชุมชนมาเรื่อยแม้เหน็ดเหนื่อยพวกเราก็ไม่หนี รู้รับผิดชอบชั่วดีนางฟ้าเหล่านี้เพื่อพี่น้องอีสานเรา นี่ละเจ้า ละเจ้าละซุ้มเฮาน้องพี่นี่ละเจ้าละซุ้มเฮาน้องพี่หน้าตาดีแท้แท้ แท้แท้บ่มีแพ้ผู้ใด พร้อมรับใส่ลาภายเบิ่งเด้อกันไปอสม.คนไข้ ภาคอีสาน สำลานแท้เอ ขอชื่นชม นางฟ้าอสม.ภาคอีสานทุกท่านนะครับ